สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในโครงการอยู่ให้เป็นกับ เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ไอ ซี ยู พบกับผมนายแพทย์กอบเกียรติดอนสกุลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ ชื่อก็ตรงไปตรงมานะครับ คือการที่เราจะ ป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราป่วยแล้วเราถึงเริ่มรักษาเนี่ย มันจะเกิดภาวะที่ทำให้ร่างกายเสียหายนะครับ ถึงแม้เราจะรักษาหายได้ก็ตามนะครับ มันก็คงจะมีความพิกลพิการหรือความเสื่อมหลงเหลืออยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่ดี กว่าการที่เราไม่ป่วยนะครับ ครับวันนี้เราก็คงจะอยู่ในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เหมือนเดิมนะครับ เพราะเป็นปัญหาของคนในยุคปัจจุบัน ที่เจ็บป่วยแล้วก็ พิการหรือเสียชีวิตจากโรคกลุ่มนี้มากที่สุดนะครับ โรคกลุ่มนี้หลักๆก็อย่างที่เราทราบนะครับ คือโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคเส้นเลือดหัวใจและสมองตีบแตกตันนะครับ ทำให้เสียชีวิตและพิการ โรคมะเร็งนะครับ และโรคอ้วนนะครับ พวกนี้เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ ธรรมชาติของกลุ่มโรคเรื้อรังเนี่ย มันก็จะมีลักษณะคล้ายต้นไม้นะครับ ก็คือ มันจะไม่ได้เป็นโรคในทันทีที่ ที่เรา เป็นนะฮะ มันไม่เหมือนเปิดไฟปิดไฟ เช่นเราเปิดไฟปุ๊บเราเป็นโรคปั๊บ ไม่ใช่นะครับ พวกนี้จะเกิดจากการที่เราค่อยๆสะสมนะครับ เอ่อ ทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องไปสักระยะนะฮะ เป็นเรื่องของนิสัยฮะ นิสัยในเรื่องหลายๆอย่างนะครับ เมื่อเราสะสมนิสัยนั้นทำไปเรื่อยๆ ทำกันเป็นประจำเนี่ย นิสัยนั้นก็จะส่งผลให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลง ที่เราจะวัดได้หลักๆจากการตรวจสุขภาพ เรามักจะวัดที่ความดันโลหิตสูงไหม น้ำตาลในเลือดสูงหรือเปล่า ไขมันในเลือดผิดปกติไหม มีน้ำหนักเกินหรืออ้วนหรือไม่นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เราวัดกันง่ายๆในการตรวจสุขภาพนะครับ และเมื่อร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปได้สักระยะนะครับ ก็จะเกิดภาวะ ที่ออกดอกออกผลนะครับ เกิดเป็นโรคขึ้นมา เช่นกลายเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองนะครับ ตีบแตกตัน โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งเมื่อถึงขั้นนั้นแหละ เราถึงจะบอกว่าเราเป็นโรค ซึ่งมัน ใช้เวลาเตรียมการมานานนะครับ โดยมากแล้วปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะฮะ ที่ทำให้เรา ป่วยและเราไม่ค่อยได้เช็คกัน เพราะมันเป็นเรื่องของการตรวจที่มีราคาแพง ตัวนั้นก็คือภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลินนะครับ ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยก็คือต้นเหตุหรือเป็นปัจจัยหลักเลยในเรื่องของโรคเบาหวานความดันไขมันนะฮะ ตรงนี้เนี่ย มัน เป็นไปตามภาพที่หมอเสนอนี่นะครับ คือโดยปกติเลขศูนย์นะฮะ เลขศูนย์นี่คือวันที่เราบอกว่าเราเป็นโรคนะครับ หมอขอใช้โมเดลของเรื่องเบาหวานชนิดที่สองให้ดู วันนี้คือวันที่ศูนย์ก็คือวันที่ คุณ ทุกท่านถูกแพทย์วินิจฉัยว่าอ่ะคุณเป็นโรคละ นะครับ ซึ่งณวันนี้นี่จริงๆแล้วโรคมันไม่ได้เกิดวันนี้นะฮะ มันมีการเตรียมการมาตั้งแต่ประมาณเป็นสิบปีนะครับ อย่างที่หมอเล่าให้ฟังคือมันจะเริ่มจากมีการเปลี่ยนแปลงนิสัยเราก่อนสิบปีนะครับ พอนิสัยเราทำมาผิดๆมา ถึงปีที่สิบเราก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลินนะครับ ซึ่งภาวะนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะ อินซูลินก็จะหลั่งมากขึ้นดื้ออินซูลินมากขึ้น จนเมื่อเราวินิจฉัยเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ศูนย์คือเราบอกเป็นเบาหวานละน้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต่จริงๆมันจะเริ่มผิดปกติมาตั้งแต่สิบปีก่อน นะครับโมเดลนี้ก็ใช้ได้กับโรคหลายๆโรคความดันนะ อะไรความดันโลหิตสูงก็ความดันเราจะไม่สูงทันทีนะครับเราก็จะต้องเริ่มจากภาวะดื้ออินซูลินก่อนสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ นั้น ตรงจุดนี้ก็เลยพยายามชี้ให้เห็นว่า ถ้าเรา รู้ก่อนว่าเรามีภาวะดื้ออินซูลินเราก็สามารถที่จะ เอ่อ ไม่ป่วยได้นะครับพอเราตรวจเช็คเรายังความดันดีเรายังไม่เป็นเบาหวานเราตรวจภาวะดื้ออินซูลินแล้วพบว่าเราเป็น ถ้าเราพบว่าเราเป็น เราก็รีบรีบ ปฏิบัติตัวเพื่อให้ภาวะดื้ออินซูลินนี้หายไปพอภาวะดื้ออินซูลินนี้หายไปเราก็จะไม่ป่วยเป็นโรคนะครับเป็นการรักษาได้เร็วกว่าการที่รอเป็นโรคไปแล้วนะครับย้ำนะฮะ ก่อนที่จะเป็นโรคอีกนะครับ ภาวะนี้เนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งคนผอมคนอ้วนนะครับเพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนอ้วนแล้วค่อยเป็นบางคนอ้วนแล้วก็ยังไม่เป็นก็มีบางคนผอมเป็นนั้นตรงนี้เป็นเรื่องของเอ่อยีนหรือกรรมพันธุ์ของเราซึ่งมีแนวโน้มที่จะมีภาวะนี้ได้ง่ายหรือยากเมื่อเราปฏิบัติตัวไม่ดีเราก็จะเป็นได้ง่ายขึ้นนะครับ นี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเราดื้ออินซูลินโดยปกติแล้วเราจะรู้จากการตรวจเลือดหาระดับน้ำตาลในเลือดตอนอดอาหารร่วมกับการเจาะ เจาะระดับอินซูลินตอนอดอาหารแล้วมาเข้าสูตรคำนวณนะฮะซึ่งการตรวจอินซูลินเนี่ยราคาก็ค่อนข้างแพงนิดนึงเพราะฉะนั้นจึงไม่ค่อยเหมาะในการมาใช้ในการตรวจสุขภาพทั่วๆไป มันเลยไม่แพร่หลายนะฮะทีนี้หมอจะมาแนะนำตัวหนึ่งนะครับอันเนี้ย ง่ายฮะเราตรวจสุขภาพส่วนใหญ่เราจะมีตรวจอยู่ในตรวจสุขภาพอยู่แล้ว นะครับตัวนี้เรียกว่า ที วาย จี Index หรือ Triglyceride Glucose Index นะครับ ตัวนี้มีความไวและความจำเพาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ แต่ว่าเนื่องจากราคาถูกตรวจง่าย เราตรวจเป็นประจำอยู่แล้วในตรวจภาพ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าจะเหมาะที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเอาค่าน้ำตาลที่อดอาหาร ค่าไตรกลีเซอไรด์ที่อดอาหารมาคำนวณเข้าสูตรนะครับ โดยตัดที่ประมาณ สี่จุดสี่เก้า นะครับ ถ้าเกินนี้ถือว่ามีภาวะดื้ออินซูลิน ถ้าไม่เกินก็ถือว่ายังไม่มี เป็นภาพคร่าวๆนะครับ เราลองไปทดสอบตัวเองดูนะครับ จากผลเลือดนะ เออ วิธีก็ไม่ยากครับ เริ่มจากเข้า Google นี่แหละครับ Google แล้วพิมพ์คำว่า ที วาย จี Index Calculator ในช่องของช่องค้นหานะครับ กด Enter เข้าไป เราก็จะเจอมีหลายเว็บที่เขาเอ่อเป็นเครื่องคำนวณให้เรานะครับ หมอยกตัวอย่างเว็บ เอ็ม ดี App นี่แหละครับ ก็ Google Triglyceride Glucose Index Calculator เราก็กดเข้าไปนะครับ กด Enter เข้าไป มันก็จะขึ้นหน้าตา ที วาย จี Index เราก็แค่ใส่ผลไตรกลีเซอไรด์เราในช่องบนนะครับ ช่องรองลงมาแล้วก็ใส่ผลกลูโคสลงไปนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคำนวณนะฮะ อันนี้หมอขอใช้ของผลเลือดของหมอมาเป็นตัวทดลองนะฮะ ล่าสุดนี้ไตรกลีเซอไรด์หมอได้ ห้าสิบแปด น้ำตาลได้ หนึ่งร้อย ก็กรอก ห้าสิบแปด กรอก หนึ่งร้อย เข้าไปในช่องแล้วกดคำนวณนะครับ พอกดขึ้นมาแล้วนะครับ ใต้คำนวณก็จะเป็นช่องซึ่งรายงานผลนะครับ ของหมอคราวนี้ได้ไตรกลีเซอไรด์กลูโคส index ที่ สี่จุดสามสาม เขาแปลผลให้เลยครับว่าโอกาสที่ผลเลือดอันเนี้ยนะครับ ผลไตรกลีเซอไรด์ index เนี่ยไม่ suggest อินซูลิน คือไม่หมอไม่น่าจะเป็นมีภาวะดื้ออินซูลินนะครับ ภาวะอินซูลินก็จะสัมพันธ์กับโรคไขมันพอกตับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็จะบอกมาว่าคุณมีโอกาสที่เป็นไขมันพอกตับน้อยนะครับ งั้นถ้าใครอยากทราบตัวเองให้ได้รู้เร็วก่อนที่เราจะป่วย ให้ลองมากดที่ให้ลองคำนวณโดยใช้สูตรไตรกลีเซอไรด์กลูโคส index ซึ่งมีอยู่ในผลตรวจสุขภาพของเราแล้วนะครับ ทุกปีเรามาลองไล่กันดูเป็นปีๆไปนะครับ ดูว่าเราเป็นมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ นั้นขอให้ทุกท่านนะครับไปลองดู และเนื่องจากอันนี้จะทำให้คนที่ไม่ป่วยรู้ตัวก่อนนั้น ถ้ามีประโยชน์นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่ามีการรู้ตัวก่อนป่วยนะครับ ให้เขาลองทำดูนะครับ แล้วเราก็จะสามารถรู้ก่อน เราก็ป้องกันรักษาก่อน เราก็ไม่ป่วยสมกับคำว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ